ชีวิตยูทูบเบอร์ ต้องเจอเรื่องราวมากมาย ทุกวันเดินสาย หาคลิปมาลงให้ได้ จนลืมข้าวคิด ชีวิตสิเป็นจังใด ย้อนว่าอยากได้ คลิปลง YouTube คือเขา ชีวิตยูทูบเบอร์ กว่าจะมาถึงวันนี้ ต้องอดทนอีหลี เบิ่งคลิปเทิงคอมเมนต์แรงเศร้า หนึ่งพันคนหนอสี่พันชั่วโมงเบิ่งเอา กลัวจะได้ถึงเป้า มันเมื่อยไปเบิดทุกแนว
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคน เจฟ้ามาอยู่ในสวนกล้วยจ้ะตอนนี้ อันมาหาเลาะเบิงค่ะ พี่น้องอยากกินแกงหยวกกล้วย ใส่กับไก่แบบเนี้ยนะคือสิแซ่บนะคะ ก็เลยนี่แหละค่ะย่างแดดแล้วเนาะตอนนี้เนาะค่ะเนาะก็เลยแบบว่ามากับคุณแม่นะคะ มาหาบักสิบักเองเพิ่นเพิ่นบ่ให้บักค่ะ เพิ่นมาหาเอา เพิ่นยันที่ฟ้าบักบ่เป็น นี่กำลังบักนะคะ เพื่อว่าสิเอาหยวกกล้วยไปแกง อยากกินแกงหยวกกล้วย พี่น้องจ้าคือสิแซ่บแดดค่ะ ตอนนี้แดดร้อนแล้วนะคะ แดดร้อนแล้วค่ะ พี่น้องจ้าย่ายเถากับบักเอาหยวก เอาต้นกล้วยนะคะสิบักเอาหยวกกล้วยไปแกงนะคะอ่าเนาะค่ะเนาะ กะ ถาเบิ่งได้อค่ะเด้อเพิ่นกำลังบักอยู่ค่ะตอนนี้ เพิ่น กำลังตัดต้นกล้วยอยู่ค่ะ เพื่อว่าสิเอานะคะ ยอดกล้วยเนาะค่ะเนาะเอาหยวกกล้วยไปแกงใส่ไก่ค่ะพี่น้องนะคะ แบบว่าโบราณแกงโบราณเด้อพี่น้องนะคะ แนวโบราณนะคะมันสิแสบเด้อพี่น้องเด้อนะคะกับตอนนี้ก็นี่ละค่ะคุณยายกำลังตัดอยู่ค่ะเดี๋ยวเบิ่งนะคะเนาะ ตอนนี้ก็กำลังตัดจ้ะพี่น้องจ้ากำลังตัดนะคะ เพื่อว่าสิเอาหยวกกล้วยนะคะ ไปแกงใส่ไก่นะจ๊ะพี่น้อง เพิ่นอยากกินแกงใส่ไก่นะคะ กับว่าแต่มีได้ไก่ก็ได้แต่หากตัดหยวกกล้วยไว้แล้ว <laughs> อันนี้ก็สิถากเอามันแก่บ่นี่ แก่แล้ว นี่ก็คือถากนะคะ วิธี เอาหยวกกล้วยเนาะค่ะพี่น้องเนาะหาหยวกกล้วยไว้ก่อนไก่หั่นน่ะมีอยู่จ้ะพี่น้อง อืมค่ะ แต่ฟ้านเฮ็ดบ่เป็นดอกถากแล้วนี่ เอาหยวกมันนะคะแต่ก่อนเป็นการเป็นงานนะคะงานบุญต่างๆนะคะสมัยตะกี้เนาะค่ะเนาะเพิ่นก็สิแกงหยวกกล้วยนี่แหละค่ะพี่น้องแกงหยวกกล้วยแกงหมักฟักใส่ไก่ไปแบบนี้นะคะเนาะแต่ทุกมื้อนี่บ่มีคนอยากกินค่ะอุ้ยเพิ่นเพิ่นบ่จักว่าแนวแซ่บพี่น้องจ๋าแกงใส่ อ่าไก่ใส่ซี่โครงไก่ใส่น่องไก่ใส่เอียงไก่แซ่บเบิดพี่น้องใส่ผักอีตูใส่ข้าวเบื่อขุ่นๆบัดทีนี้อุ้ยว่ามาเลยน้ำลายไหลจ้ะพี่น้องจ๋า ว่ามาเลยน้ำลายไหลจ้า พี่น้องจ้าเบิ่งแน่ค่ะหยวกกล้วย หยวกกล้วยจ้าพี่น้องโอ้ยขาวจั๊วะเลย นี่บักยาวหนึ่งค่ะ จะเอาไปแกงใส่ไก่จ้า ค่ะนี่ก็สับต้นกล้วยนะคะ ถากต้นกล้วยภาษาอีสานบ้านเฮามันแดดเนาะค่ะเนาะก็เลยวิวก็เลยจะบ่งามนะคะ นี่ก็คือนี่แหละค่ะเอาเอาหยวกกล้วยนะคะพี่น้องจ้า ก็จะประมาณนี้แหละค่ะพี่น้อง นี่ได้ออกมาแล้วนะคะพี่น้องจ้าก็จะประมาณนี้นะคะนี่เจ๊ฟ้าได้ออกมาแล้วค่ะ แดดส่องค่ะถ่ายคลิปก็เลยบ่งามเลยพี่น้องค่ะ พี่น้องจ้าเจ๊ฟ้าได้หยวกกล้วยค่ะ นี่ค่ะ ตัดออกมาต้นหนึ่งนี่จะเอา ไปแกงใส่กับอ่า ไก่ใส่กับซี่โครงไก่ใส่กับน่องไก่ใส่กับหยังได้เบิดนะคะ จะประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องจ้าอันนี้ก็คือหยวกกล้วยนะคะเนาะคือจากค่ะแบบว่าอาหารอีสานบ้านเฮาอาหารแบบว่าบ้านๆนะนะคะแบบว่าสมัยแต่พ่อแต่แม่เนาะเนาะอยู่อีสานบ้านเฮาบ่อึดอยากบ่อึดกินนะคะพี่น้องได้เบิดทุกอย่างนะคะพี่น้องจ้าอันนี้ก็คือเป็นหยวกกล้วยที่ว่าตัดออกมาแล้วนะคะเห็นบ่นี่ค่ะสวยงามมากเลยค่ะพี่น้องจ้าหยวกกล้วยนะคะเนาะสามารถเอาไปแกงนะคะได้นะคะแบบว่าแซ่บนะคะได้แบบว่าใส่เนื้อก็อาจจะได้แต่ว่าเจ๊ฟ้าว่าบ่บ่คักบ่แซ่บคือใส่ไก่นะพี่น้อง ไก่นี่แซ่บที่สุดเลยนะคะไก่นี่แซ่บที่สุดเลยค่ะอันนี้ก็คือวิถีชีวิตบ้านๆของเจ๊ฟ้าสรรหามาเล่าเว้านัวหัวม่วนนะคะสรรหาแบบว่าอ่าแนวเก่าๆที่ว่าพี่น้องเฮานะคะบ่ค่อยได้อ่ากินกันนี่ก็จะเอามาให้ชมให้เบิ่งกันนะคะเนาะคลิปนี้ขอบคุณหลายๆกันแล้วกันนะคะที่เขามาชมเจ๊ฟ้าสรรหามาเล่าค่ะเมนูหยวกกล้วยนะคะแต่ว่าก็คือยังไม่ได้แกงกำลังมาตัดหยวกกล้วยค่ะพี่น้องมันแดดค่ะมันแดดสะท้อนค่ะตอนนี้ก็ได้นะคะเนาะเจ๊ฟ้าก็เลยมาอัปเดตตอนนี้ละค่ะในช่วงสายๆแล้วนะคะอาการฮ้อนมื้อนี้อยู่ที่บ้านนะคะก็ได้ได้หยวกกล้วยมาแบบนี้แหละค่ะโอ้ฮักแล้วฮักแล้วขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อที่เขามารับชมค่ะ
บ่แซ่บ นอนก็บ่หลับคือเก่า ทุกมื้อนั่งเฝ้า รอพินมือใดสิมา ทุกมื้อนั่งเศร้า รอพินบ่เห็น ต่อมา